สวัสดีค่ะ สวัสดีอีก พอมีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มาแม่ดวงสิพามากิน เย็นตาโฟค่ะพี่น้อง มามากินเย็นตาโฟนำกันพี่น้องฮ้อนๆจังซี่ อ่ะกินน้ำจักบาทก่อน โอ้ยฮ้อนคักพี่น้อง พาพี่น้องมากินเย็นตาโฟ วุ้นเส้นเย็นตาโฟเนาะค่ะเนาะ ลืมเอากระดาษทิชชู่มา มาแซ่บๆนำกันค่ะ พี่น้องเห็นไหมคะ มันกรอบๆมันกระดอง เกี๊ยวกรอบ อืม กรอบ วุ้นเส้นจ้ะ โอ้เส้นวุ้นเส้นเหนียวนุ่มค่ะพี่น้อง เหนียวนุ่มมากๆก็นะยับใส่คักๆมันก่อนพี่น้องเอ้ย กินยังไงกับบ่คัก นั่งกงโกะกิน <laughs> มื้อนี้ พากินแนวง่ายๆจะไปหาหยังมากินพี่น้องขอยเบื่อ แม่ดวงลืมเอาตะเกียบมาจ้ะ กินกะนั่ง นั่งบ่สำบายแม่ ว่าแม่นเฮาก็เฮ็ดคลิปเด้พี่น้อง เฮ็ดมาโดนแล้ว ลองนั่งก็บ่ บ่สำบายแม่ แล้วก็หิว หิวคักคักพี่น้อง บาดที่เนี่ย ก็กางโต๊ะกางหยังตั้งขาตั้งกล้องก็บ่ได้ ระดับขนาดที่ต้องการหงุดหงิดพี่น้อง เลยกลายเป็นนั่น โอ้โหเลยกลายเป็นอิ่มไปเลยพี่น้องอืม การตั้งมันบ่ได้ระดับ คือออกมาบ่ได้ตั้งใจจังซี้นะ ข้อยก็หงุดหงิด เพราะว่าอากาศมันร้อนนำ บ่ได้ดังใจเวลาเรามาตั้งยามใดยามนั้น เย็นตาโฟถุงเดียวได้พี่น้อง คอยงดกินของงดหวย เขาได้กินบ่เบิดจ้ะ ตั้งกล้องบ่ได้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาขอยเลยอิ่มจ่อยยังวะ ว่าสิตั้งไปตั้งมา หิวว่าซั่นนี่ไปซื้อมากิน หิวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยหิวว่าซั่นน่ะไป หิวว่าสิกินสั่งไปได้เป็นโตพุ่นล่ะไปตอนหิว บาดนี้ข่อยมาจัดไปจัดมามันบ่ได้ดับ เขาเลยสูนโมโหจ่อยแม่ เบิดอารมณ์ก่อน เบิดอารมณ์เลยจ้ะเนาะ เหลือแต่ละคลิป ว่าแม่นเฮาก็เฮ็ดได้เฮ็ดโดนแล้ว คลิปนอนนี่ข่อยยังพอไปได้อยู่คลิปตั้งข่อยเฮ็ดยากแฮงจักข่อยเป็นอิหยังเฮ็ดบ่ไปบ่ได้บ่บ่เป็นแหม ผู้ใดก็ว่าคลิปตั้งมันง่าย สำหรับข่อยบ่ง่ายเลย ฮ้อน กินบ่ลงล่ะพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้อารมณ์มันเลยกินบ่ลง ถุงเดียวหน่อยๆนึง ก็บ่หลาย อารมณ์บ่ได้มื้อนี้ เสียงหัวก็บ่มีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หัวบ่ออก ไปแล้วพี่น้อง บวช บ่เบิดเลยจ้ะ อารมณ์บ่ได้ ไปเด้อพี่น้องเด้อ อันลูกก็จะไปตะตายได้ลูกอะไรไปตะนายตะนายเฮาถ่ายคลิปอยู่กับย่างมาเปิดเสียงมา อืมละมื้อนี้ได้พลาดได้ลมบ่ดีพี่น้องซื้อยาซ่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผู้ขาลมบ่ดีดีมุดจิตแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เอาละค่ะ ได้ก็แล้วแต่มื้อนี้มารับชมแม่ดวงมาก รับชมแม่ดวงแม่ดวงก็ขอบคุณหลายทุกคนเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามื้อนี้อารมณ์บ่ได้ หน้าตีสีหน้าบ่ได้เด้อค่ะมื้อนี้หงุดหงิดค่ะ แต่ได้ก็แล้วแต่เจ้ามาเบิ่งข่อยข่อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อไปแล้วค่ะมื้อนี้มื้อ ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ บ่เป็นตาค่ะสวัสดีค่ะอารมณ์บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อแต่เห็นหมู่เจ้ามาเบิ่งข่อยข่อยก็สิอารมณ์ดีนำกดนั่นล่ะจ้าบ๊ายบายพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ